Hello สวัสดีครับ วันนี้อยู่ใน map tdx ครับ มา วันนี้จะมาเล่นเล่นสอน Juggernaut อันนี้ผมมาทำคลิปสร้างไปแล้วนะ จะทำม้วนหน่อย โอเค เซตที่ผมใช้ก็คือเซตบังเกอร์ หมอ Juggernaut แล้วก็จอนแล้วก็ดีเจแล้วก็ลูกซองเท่ากันครับ และคือเซตนี้นั้น ถ้าใครเซตที่มีหมวดนะครับ มา อันนี้ผมจะมาเล่นโหมด Insane ครับ อันนี้ความยาก hard นะครับ แต่ถ้าเป็นโหมด Expert ผมจะเลือก normal กับ hard อย่างเดียว ให้แนะนำเลือกด่านชื่อว่านี่ครับ ด่านของปีศาจไปเลย let's go โอเค อัพ Juggernaut ให้เป็น damage ครับ damage 8เลย อันนี้ผมมาสอนเซตนะครับ เซตที่ว่า เน้น ด่าน Insane แบบ hard นะครับ โอเค แล้วต่อไปก็อัพ Juggernaut ครับ ให้เป็น ล่างๆครับ อัพ100แหละครับ ให้มัน damage แบบเป็นจบที่แบบ AOE ครับ โอเค ซอมบี้มาแล้วก็อัพให้ Juggernaut ให้เป็นขั้น2แล้วให้ damage มัน เรา cooldown กับยาครับให้มันไวขึ้น โอเคครับ อัพไปครับเรียบร้อยก็ จะมี2อันครับ อัพสายแดงหรือเน้น damage หรือเน้นอะไร ให้อัพ Juggernaut เป็นอันนี้ครับ สายแบบ บนก่อนครับให้300ครับ โอเค เร่ง speed ครับ ผมวาง4ตัวนะ เล่นโหมด hard เล่นโหมด Insane แต่เลือกความยาก hard เลยครับ ด่านนี้ก็ยากหน่อยครับ โอเค แล้วซอมบี้ปุ๊บ แล้วก็เล่น skip ได้ แล้วก็เหมือนเดิมครับระวาง barrack ครับ ไอ้ barrack ผมสอนไปแล้วนะ ไปดูคลิปเก่าได้ คลิปที่เล่นไอ้หมดติดเชียร์ไปแล้วอะ โอเคครับ ก็อัพให้ barrack ให้เป็นขั้น2ครับ2สายครับ โอเคครับ Juggernaut มันเริ่มมันแบกได้อยู่ละ skip ไปครับถ้าถึง40 skip ไปเลยอย่าไปกลัว Juggernaut แบกอยู่ครับ โอเคครับ1,600ก็อัพ barrack ให้เป็นขั้นบนเลยครับ ให้ขั้นบนมันช่วยเร่ง damage หน่อย โอเคครับ Juggernaut ถ้าไม่ไหวก็อัพ damage รัวๆครับให้เร่ง damage คือโจมตีแบบมันโจมตีแบบ AOE ครับ มันแบบกระจายยิงแบบกระจายครับ โอเค และถึง wave 10ก็ skip ไปครับ มาซอมบี้วายมาแล้ว มาวายมากวาย โอเคครับ ต้นเกมก็ลองชิวๆครับมันได้ยาก skip ไปเลยครับ มันให้เรียกซอมบี้นั้นมา โอเค อัพ Juggernaut ไปเลยครับ อัพ Juggernaut เป็นสายบนนะครับ เน้น cooldown ก็ได้ครับ คือเน้น คือถ้าคุณอยากจะน้ำมันรัวๆก็เล่นไปเลย อัพไปแล้ว2สายครับ ให้มันช่วยกันตีหน่อยครับ เพราะว่า จะตีแบบ AOE ครับแบบ ถ้าตรงไหนอยากอัพไปเต็มอัพให้เต็มไปหมดครับ ให้4ตัวก็พอเนี่ย โจมตีแบบสเปซครับแบบว่าเอล แบบ โจมตีแบบเอลหลังโจมตีแบบ อาจารย์ครับโอเค เอามาต่อให้ไป90แล้วเรียบร้อย แล้วคือรอครับรออัพ1,400ครับ2,400ก็อัพให้มันเป็นแบบยิง อาจารย์ให้มัน เป็นจาก4เป็น7ครับกูดาวลดลงครับโอเคต่อรองผลได้ โอเคครับต้นเกมก็เราก็ เน้นกดดันไปก่อนครับเน้นกดดันให้ ไวสุดครับเนี่ยซอมบี้มาก็โดนมาแหลกครับยิงช่วยอยู่ ถ้ากลัวมันหลุดโอเคครับอัพให้มันสุดไปแล้ว คือมันจะได้ช่วยยิงสแปมตัวใหญ่ๆไม่ต้องกลัวหรอกครับมันโดนบาแหลกก็ยิงเรียบร้อย ก็อันนี้ครับ เนี่ยเชื่อๆเนี่ยครับเนี่ยจะลูกซองก็โล่งแล้วเนี่ยมันสเปซไวครับเนี่ย โอเคครับเราก็ต่อไปก็รอโอ้เวรละ โอ้ผิดพลาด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  ผิดพลาดครับโอเค เอาใหม่เอาใหม่ ใช้เงินครับใช้เงินแก้ปัญหาครับ โอเคครับถ้าคุณไม่ต้องรีบสคริปต์ก็ได้ครับไม่เหมือนที่โอเคขออภัยด้วย โอเคครับถ้ามันหลุดตัวนึงก็อัพบาแลกเลยครับผมรีบอัพเกินไปหน่อยนะน้ำเมจเพราะว่าบาแลกมันเคลียร์ไม่ทันช่วยบาแลกหน่อยครับอัพเอาบาแลกมาช่วย สายบนให้มันเรียบร้อยครับเนี่ย <laughs> ใช้บาแลกช่วยไม่ทันครับเปลืองแต่นิดหน่อยไม่เป็นไรครับโอเค ก็แบบนี้ก็ ให้ครับเรียบร้อย โอเคเนี่ยมันก็เคลียร์แบบไวขึ้นครับเนี่ยโง่ซอมบี้วิ่งไว โอเคอัพบาลให้มันไปเร็ว4ไปเรียบร้อยแล้ว ชาวกันเนอร์ก็รอบางตัวอัพไม่เต็มก็รออัพให้มันเต็มครับโอเค มันหลุดตัวนึงไม่เป็นไรครับโอเค ช่วยบาแลกได้อยู่ครับ รอเงินซะรอเงินซะโอเคไม่รอ ขอไว้ด้วยอ่ะโอเค ผมจะรอเงิน10,000นะครับจะเท่าไหร่เพิ่มมาเยอะไหมไม่เพิ่มโอเค ขายตรงนึงครับรอก่อนครับ โอเคเรียบร้อยอัพชาวกันเนอร์แม็กตัวหนึ่งครับโอเค ขายตัวนึงครับให้ขายตัวเดียวแล้วก็ ให้ช่วยมันยิงรัวๆแบบสเปซไวๆครับเนี่ย โอเคครับต่อไปก็วางดีเจครับดีเจครับอันนี้ผมใส่ skin Ghost ครับโอเค ให้เอาไปใส่ล่างเลยครับให้เน้นลดราคาก่อน โอเคครับซอมบี้ตัวใหญ่มาเลย6,000ครับ รอครับรอเอา Juggernaut ใส่ครับแน่นอนครับใส่เรื่อง damage โอเคครับ ให้ ก็ skip ไป35เลยครับ แล้วก็ เงิน7,000ก็อัพโอเค รีบอัพ Juggernaut ไป2สายไปเลยครับให้เร่ง damage หน่อยแล้วก็ รอเงิน6,000ครับ โอเคอัพ Juggernaut เป็นสายล่างนะครับเพราะว่า damage มันเยอะแต่มันจะลดระยะหน่อยก็ไม่เป็นไรครับโอเค เนี่ยว่าเอาเคลียร์อย่างไวโอเคครับ อันนี้เซตนี้เอาไว้คือสำหรับใครที่มีหมอนะ โอเค 6,000นะอัพเดือตัวให้มันเร่ง damage ครับ เนี่ยครับเรียบร้อยเนี่ยซอมบี้ก็รัวอัพ Juggernaut ให้ปัง2ตัวให้อัพให้ max ไปเลย เราจะได้เร่ง damage ครับเร่ง damage อาจ่ายให้มันรัวๆครับเนี่ย เรียบร้อยครับโอเค เราอัพดีเจให้ max ไปเลยครับสายลากให้ max ปุ๊บ แล้วก็ วาง Juggernaut ไปเลยครับวาง Juggernaut ให้เป็น2สายต่อครับ อัพให้ สายล่างครับเน้น PS คือเน้น damage รัวๆ อัพไปเลยครับแล้วก็อัพให้มันเป็นเลเวล5ให้หมดครับให้มัน เร่ง damage ให้ไวครับเนี่ยเรียบร้อย เนี่ยก็ผ่านแล้ว ครับ วางดีเจอัพให้เป็นสายบนไปแล้วครับสายบนคือสายเร่ง PS ให้มันแรงที่สุดครับ เนี่ย ซอมบี้ก็เคลียร์เนี่ย damage 28ครับมันโจมตีแบบ ปกติแต่ใช้กล่องมันจะตีไม่เข้าโอเคครับ เงินเยอะแล้วก็อัพดีเจให้ max ไปเลยครับผมจะวางดีเจ2ตัวครับให้เร่ง damage ครับเร่ง PS โอเคแล้วก็กดเร่ง speed นะครับ แล้วต่อไปวางจอครับจอให้อัพเป็นสายบนให้ max ไปเลย เราจะเร่ง damage เพราะว่าเราต้องเร่ง damage นะต้องเร่ง PS ด้วยให้มันแรง โอเคครับเราอัพบอลแหลกเลยครับให้มัน damage นิดหน่อย โอเคครับอัพจากวางอัพจากกระเนาะให้วางสัก3ตัวครับตรงนี้ หรือถ้าคุณจะวางจอนเพิ่มก็ได้ครับจอนให้มันเร่ง damage PS ให้แรงๆสุดครับ เนี่ย โอเคเว25เรียบร้อย เรียบร้อยเนี่ย โอเคครับก็ไม่ได้ยากครับเนี่ย เราจะเว้นไอ้ซอมบี้เรื่อง6ไปวิ่งไวๆมันอันตรายครับ โอเคครับอัพไปครับอัพจากกันหน่อยให้ max ครับให้มันเร่ง damage ไวๆครับ ต่อไปก็หมอครับหมอผมใช้หมออัพ เพิ่มเลือดเต็มครับเพิ่มเลือดเยอะกับ เพราะว่าเราต้องเน้นใช้หมอครับเน้นใช้หมออย่างเดียว โอเคเบส27แล้วก็ให้อัพเป็นหมอสายล่างครับเร่ง damage buff damage ให้มันแรงขึ้นครับจอมันว่าแรงขึ้นไหมก็แรงอยู่ครับแต่เราต้อง buff ให้มันแรงขึ้นครับ โอเคครับก็กด PS ให้ไปเลยครับให้มันเร่ง damage นะครับเนี่ยเรียบร้อยอัพ Juggernaut ให้เต็มนะครับเนี่ยมัน PM มันก็แรงครับ โอเคครับ buff ถ้าเรา buff ให้จอ 50% ก็ damage ก็ 99 ครับอัพหมอให้ max ไปแล้ว หมอ VS ครับเช่นถ้าเราเสื้อหมอ VS ไปผมจะได้แค่1,300 1,300 3นะครับ มันเพิ่มทีละหน่อยครับน้อยมากครับแต่จอแม่ง buff เยอะ โอเคครับแล้วก็กด buff แล้ว buff PK แล้วกดจอเร่ง damage ไปครับเราต้องรู้ว่าเราต้องเร่ง damage ให้สุดครับแล้วก็ อัพ Juggernaut ไป หมอให้เร่ง damage เลยครับอัพให้ เร่ง PS ให้มันแรงที่สุดครับเพราะว่าเราต้องเนี่ยมันเป็น damage ทางกราฟ PS 3,000ครับ ตัวกรอบก็น่ารำคาญครับ ข้อเสียของจอนั่นคือแม่งเอาจอก็ออกไปครับ โอเค เร่ง PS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  ฮึบ ไปถึงแล้วโอเค มันคืออะไร โอ้โหลืมวางมาแรกครับเรียบร้อยจาก15ทีครับต่อไปไปดูเอ็กเปิดกันนะครับ
I was born to be a fighter, had these dreams and desires. I would be something better, energy, got a fire in my soul to keep burning. A pain that keep hurting, a curse is emerging. Feel the thirst, keep on working, I won't stop, I won't quit. To the top of this shit, I get lost in the work, sweat dripping, not a bitch. I get mad, I get pissed, I get after this shit. Hit the gas, feel the grip, adrenaline never miss. I'm not patient, but I've learned to embrace it. 'Cause I've been working, I've been waiting, never complacent. 'Cause I'm so close I could taste it. Want it away from everything I've been chasing. I'm honest and I promise that I got this. I'm launching, all I've wanted has been exhausting. I'll teach you how to harness, control the conscious. You got this, yeah, you got this, you gotta want it. Shot, life ain't fair. Are you gonna win or will you play scared? I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. Got 'em like, hey, hey, hey. I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. You got one shot, life ain't fair. Are you gonna win or will you play scared? I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. Got 'em like, hey, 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 hey. I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. Yeah, watch out, I'm fighting hard for the crown. Yeah, no doubt I'll be the best pound for pound. I'm obsessed with winning, this is my house, so watch out, I'm coming to the top, I vow, yeah, I'm addicted to winning. If that's a sin, I'll be sinning. I'm disciplined when I'm in it, and this is just the beginning. The money, yeah, I'll be printing while helping others make millions. See, I'm not selfish, no villain, but still I'm making the killing. I'm here for greatness, you can't lock me into cages. Deserve to be on stages, I will be the greatest. Do it yourself, I made it.
DIY from the basement. I'll take my life into my own hands, my own plan. Yeah, I got a backbone, designing my own program. I'll head to the next wave of the bravest. So don't be late, I'm about to make changes. One shot, life ain't fair. Are you gonna win or will you play scared? I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. Got 'em like, hey, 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 I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. You got one shot, life ain't fair. Are you gonna win or will you play scared? I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. Got 'em like, hey, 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 I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. Yeah, I'm on it, it's my calling to be the best I can be, I'm evolving. I see you on the other side, gonna live my best life, pushing on through the pain that is calling. Yeah, I'm on it, it's my calling to be the best I can be, I'm evolving. I see you on the other side, gonna live my best life, pushing on through the pain that is calling.
โอเคก็ตัดสรุปกับ Juggernaut ครับกับที่ผมเอามาเล่นดูกับเซตนี่ครับเซต Expert โอเคต่อไปนั้นผมก็จะมาใช้แล้วครับโอเคครับเราจะใช้ก้นก็ได้ สอดก้นก็ได้แต่ผมจะเอาหมอก่อนนะครับมาผมจะเอาหมอก่อนว่าทำไมผมใช้เซตคลิปเนี่ยว่าใช้หมอจังโอเคก็พรุ่งนี้ครับฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับลาก่อนสวัสดีครับ